แม่เลี้ยงลูกมาคนเดียวเลยเหรอ
เลี้ยงคนเดียวทั้งนั้น
ยกให้เขากี่คน
ยกให้เขาไม่ ยกให้เขา ไม่ยกให้ใครเห็นแอนถ้าแม่ไม่เอาไปให้ตะแกนเลี้ยง ทำไมไปร้องเพลงที่เมืองแพร่นะ ก็เอามาเลี้ยงนั่นแหละ แม่ว่าเขาเอาไปเมืองแพร่แล้วมันจะนั่น ยังเลี้ยงอยู่
สรุปแล้วมีลูกกี่คนแม่
ทั้งหมด ทั้งหมดที่ตายด้วยนะ
อ่าครับ
6 คน
หกคนใครเป็นคนโตสุด
ตาย3คนโตเหรอ คนโตคนชื่อแป๋ว
คนโตชื่อแป๋ว
อยู่กรุงเทพ
เอาไปให้ใครเลี้ยง
อยู่กรุงเทพก็อยู่กับพ่อเขา
อ๋อไปอยู่กับพ่อ แล้วคนที่สองล่ะ
คนที่2ก็ตายแล้วคนที่3ก็ตายคนที่4ก็ตาย
พี่แอนเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่1
ฮะ
คนที่1
คน พี่แอนคือคนที่หนึ่งเหรอ
จ้ะ พี่แอนคือคนที่ 1
แล้วก็ คนชื่อแป๋วก็เป็นคนที่สอง
ใช่
แป๋วคนที่สองอ๋อ
ถ้าหนูว่าง คือหนูหยุดงานหนูก็จะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆ
มาเยี่ยมไม่เกิน2 เดือนแม่ก็ไปแล้ว
โอ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นสิ
ยังหรอกยัง เพิ่งเจอหนูแม่จะรีบไปไหน ถึงจะมองไม่เห็นก็ยังมีคนดูแลแม่อยู่ ดีใจไหมแม่
ดีใจลูก
หนูดีใจที่สุดแล้วเนี่ยที่หนูได้เห็นแม่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าหนูตอนเนี้ย ต้องร้องไห้แม่ ยิ้มดิ แม่ยิ้มดิแม่เจอหนูแล้วแม่ยิ้มดิ หนูลาแม่นะ แล้วหนูจะมาหาแม่ใหม่นะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วย นะ
จ้า
เจอหนูแล้วก็ต้องอยู่กับหนูนานๆรู้ไหม
จ้า
หนูไปนะแม่นะ
จ้า
ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรัก นี้ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้